เขาแต่ยายหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันหาง่าย หาง่ายและอร่อยมีประโยชน์จ้า ของมีประโยชน์รีบๆกินเนาะ ของมีประโยชน์กินหลอย <laughs> คนแก่ก็กินอร่อยกินมันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ของเขาแต่ยายหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันหาง่าย หาง่ายและอร่อยมีประโยชน์จ้า ของมีประโยชน์รีบๆกินเนาะ ของมีประโยชน์เขาแต่ยายหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันหาง่าย หาง่ายและอร่อยมีประโยชน์จ้า ของมีประโยชน์รีบๆกินเนาะ ของมีประโยชน์เพื่อนๆค่ะ เราชอบอะไรเราก็กินในนั่นนี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ถาดเบ้อเริ่มเลยยายหนึ่งจะมากินให้ดู วันนี้มาแบบกล้วยๆค่ะเพื่อนๆจ้า มากินกล้วยต้มค่ะ กล้วยพอทำท่าจะเหลืองทำท่าจะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเนาะ ยายหนึ่งต้มกล้วยน้ำว้า เพื่อนๆเคยกินไหมคะ แต่ยายหนึ่งชอบนะคะ มันก็อร่อยในการกินของยายหนึ่งค่ะ เพราะยายหนึ่งชอบ ยายหนึ่งก็เอามากิน กินหลายลูกค่ะ กินหลายลูก วันนี้จักหกเจ็ดลูกได้แล้ว เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วย เต้นไปด้วย ม่วนไปด้วย ความสุขของใครของมันเด้อ ความสุขของใครของมันพี่น้อง จากกล้วยน้ำว้านี่ก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ยายหนึ่งชอบกล้วยต้มค่ะ ชอบใครชอบมันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเนาะ ชอบใครชอบมัน ถ้าใครชอบเหมือนยายหนึ่งก็ไปด้วยคุยไปด้วย มันก็ร้อนจังซี่เลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ กล้วยต้ม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเพื่อนๆค่ะ เราชอบอะไรเราก็กินในนั่นนี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ถาดเบ้อเริ่มเลย กินหลายลูกค่ะ กินหลายลูก วันนี้จักหกเจ็ดลูกได้แล้ว เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วย เต้นไปด้วย ม่วนไปด้วย ความสุขของใครของมันเด้อ ความสุขของใครของมันพี่น้องก็ยิ่งอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่ยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม ก็ยังก็จะกินวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ เอาอะไรนักหนา เพราะเราชอบ เราชอบเราก็กินค่ะ กินหลายลูกค่ะ กินหลายลูก วันนี้จักหกเจ็ดลูกได้แล้ว เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วย เต้นไปด้วย ม่วนไปด้วย ความสุขของใครของมันเด้อ ความสุขของใครของมันพี่น้องก็ยิ่งอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่ยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม ก็ยังก็จะกินวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ เอาอะไรนักหนา เพราะเราชอบ เราชอบเราก็กินค่ะ กินหลายลูกค่ะ กินหลายลูก วันนี้จักหกเจ็ดลูกได้แล้ว เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วย เต้นไปด้วย ม่วนไปด้วย ความสุขของใครของมันเด้อ ความสุขของใครของมันพี่น้องเพื่อนๆค่ะ เราชอบอะไรเราก็กินในนั่นนี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ถาดเบ้อเริ่มเลย ยิ่งอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่ยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม ก็ยังก็จะกินวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ เอาอะไรนักหนา เพราะเราชอบ เราชอบเราก็กินค่ะ กินหลายลูกค่ะ กินหลายลูก วันนี้จักหกเจ็ดลูกได้แล้ว เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วย เต้นไปด้วย ม่วนไปด้วย ความสุขของใครของมันเด้อ ความสุขของใครของมันพี่น้อง สุกเนาะค่ะเนาะ เอาไปต้ม มันจะอร่อยมากค่ะ มันจะอร่อยมาก กล้วยต้ม ใครๆเคยกินมั่งคะ เด็กทุกวันน่าไม่เคยกินเนาะ ทุกวันนี้เด็กๆน่าว่าจะไม่เคยมีเขา แต่ยายหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันหาง่าย หาง่ายและอร่อยมีประโยชน์จ้า ของมีประโยชน์รีบๆกินเนาะ ของมีประโยชน์กำลังใจค่ะ ก็ยิ่งอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้มก็ยังก็จะกินวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละค่ะเพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะอะไรนักหนาเพราะเราชอบเราชอบเราก็กินค่ะจากกล้วยน้ำว้านี่ก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ยายหนึ่งชอบกล้วยต้มค่ะ ชอบใครชอบมันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะชอบใครชอบมัน ถ้าใครชอบเหมือนยายหนึ่งก็ไปต้มเลยค่ะ วิธีต้มก็ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายใส่น้ำก็ต้มเลยค่ะ ใส่เกลือโชว์เพื่อนๆนี่แหละค่ะใครอยากก็เอาไปต้มกินเด้อหาง่ายมีประโยชน์และหาง่ายด้วยค่ะ มีรอบทั่วประเทศไทยเราเลยค่ะ มีแทบมีทุกที่เลยค่ะ ใครกินแต่ยายหนึ่งยังชอบอยู่ค่ะ เพราะตอนเด็กๆยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม แก่แล้วก็ยังกินกล้วยต้มค่ะเพราะยายหนึ่งชอบของกล้วยกล้วยโอ้ร้อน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 กินไปกำลังใจค่ะ ใครกินแต่ยายหนึ่งยังชอบอยู่ค่ะ เพราะตอนเด็กๆยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม แก่แล้วก็ยังกินกล้วยต้มค่ะเพราะยายหนึ่งชอบของกล้วยกล้วยโอ้ร้อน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 กินสุกเนาะค่ะเนาะเอาไปต้ม มันจะอร่อยมากค่ะ มันจะอร่อยมากกล้วยต้มใครๆเคยกินมั่งคะเด็กทุกวันหน้าไม่เคยกินเนาะทุกวันนี้เด็กๆหน้าว่าจะไม่เคยมีนี่เป็น กล้วยที่ว่ามีอรรถรสและมีประโยชน์ มากที่สุดคือกล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนๆค่ะกล้วยน้ำว้าเอามาต้มเนาะค่ะโชว์เพื่อนๆนี่แหละค่ะใครอยากก็เอาไปต้มกินเด้อหาง่ายมีประโยชน์และหาง่ายด้วยค่ะ มีรอบทั่วประเทศไทยเราเลยค่ะ มีแทบมีทุกที่เลยค่ะในอยู่นี่หาไม่ยากค่ะ ข้างบ้านอะไรข้างๆเขามาขายเยอะแยะค่ะ กินไปนำลำไปนำฟ้อนไปนำเอาอรรถรสของยายหนึ่งเฮ็ดไปเอาโซ่ไปโซ่ไปยายหนึ่งโชว์เพื่อนๆนี่แหละค่ะใครอยากก็เอาไปต้มกินเด้อหาง่ายมีประโยชน์และหาง่ายด้วยค่ะ มีรอบทั่วประเทศไทยเราเลยค่ะ มีแทบมีทุกที่เลยค่ะในไปนิดๆรอให้สุกแค่นั้นก็เอามากินค่ะ วิธีต้มยายหนึ่งบ่หายเบิงดอกค่ะ เพราะว่าคนเราทุกคนก็ทำเป็นทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะแต่วิธีกินนี่มันกินไม่เหมือนกันนะคะ แต่ยายหนึ่งนี่ตลาดก็เยอะแยะค่ะ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์เยอะแยะค่ะทำขนมก็ได้หลายอย่างค่ะทำขนมกล้วยได้หลายอย่างทุกอย่างทำได้ค่ะ จากกล้วย แปรรูปไปยายหนึ่งจะมากินให้ดู วันนี้มาแบบกล้วยกล้วยค่ะเพื่อนๆจ้า มากินกล้วยต้มค่ะ กล้วยพอทำท่าจะเหลืองทำท่าจะสู้กำลังใจค่ะ ยายหนึ่งกินคนเดียวค่ะ ถาดนี้ยายหนึ่งกินคนเดียวต้มหวีใหญ่ค่ะ ต้มหวีใหญ่ซื้อมาจากตลาดยายหนึ่งก็มาจัดการจัดแจงต้มต้มแล้วก็กินเลยค่ะ กินขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเขาแต่ยายหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันหาง่าย หาง่ายและอร่อยมีประโยชน์จ้า ของมีประโยชน์รีบๆกินเนาะ ของมีประโยชน์ไปนิดๆรอให้สุกแค่นั้นก็เอามากินค่ะ วิธีต้มยายหนึ่งบ่ให้เบิ่งดอกค่ะ เพราะว่าคนเราทุกคนก็ทำเป็นทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ แต่วิธีกินนี่มันกินไม่เหมือนกันนะคะ แต่ยายหนึ่งนี่จากกล้วยน้ำว้านี่ก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ยายหนึ่งชอบกล้วยต้มค่ะ ชอบใครชอบมันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเนาะ ชอบใครชอบมัน ถ้าใครชอบเหมือนยายหนึ่งก็นี่เป็นกล้วยที่ว่ามีอรรถรสและมีประโยชน์มากที่สุดคือกล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนๆค่ะ กล้วยน้ำว้าเอามาต้มเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุก ต้มเลยค่ะ วิธีต้มก็ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ใส่น้ำก็ต้มเลยค่ะ ใส่เกลือกิน กินหลายลูกค่ะ กินหลายลูก วันนี้จักหกเจ็ดลูกได้แล้ว เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วย เต้นไปด้วย ม่วนไปด้วย ความสุขของใครของมันเด้อ ความสุขของใครของมันพี่น้อง ไปยายหนึ่งจะมากินให้ดู วันนี้มาแบบกล้วยๆค่ะเพื่อนๆจ้า มากินกล้วยต้มค่ะ กล้วยพอทำท่าจะเหลือง ทำท่าจะสุกเข้า แต่ยายหนึ่งกินกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันหาง่าย หาง่ายและอร่อยมีประโยชน์จ้า ของมีประโยชน์รีบๆกินเนาะ ของมีประโยชน์ยิ่งอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม ก็ยังก็จะกินวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ เพราะคนชอบเนาะค่ะเนาะ อะไรนักหนา เพราะเราชอบ เราชอบเราก็กินค่ะ ไปนิดๆรอให้สุกแค่นั้นก็เอามากินค่ะ วิธีต้มยายหนึ่งบ่ให้เบิ่งดอกค่ะ เพราะว่าคนเราทุกคนก็ทำเป็นทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ แต่วิธีกินนี่มันกินไม่เหมือนกันนะคะ แต่ยายหนึ่งนี่ยายหนึ่งกินคนเดียวค่ะ ถาดนี้ยายหนึ่งกินคนเดียว ต้มหวีใหญ่ค่ะ ต้มหวีใหญ่ซื้อมาจากตลาด ยายหนึ่งก็มาจัดการจัดแจงต้มต้มแล้วก็กินเลยค่ะ กินทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่ง ไม่มีสาระแต่มีประโยชน์ค่ะ การกินกล้วยมีประโยชน์นะคะ เด็กอ่อนก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็กินดี คนแก่ก็ไปนิดๆรอให้สุกแค่นั้นก็เอามากินค่ะ วิธีต้มยายหนึ่งบ่ให้เบิ่งดอกค่ะ เพราะว่าคนเราทุกคนก็ทำเป็นทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ แต่วิธีกินนี่มันกินไม่เหมือนกันนะคะ แต่ยายหนึ่งนี่ตลาดก็เยอะแยะค่ะ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์เยอะแยะค่ะ ทำขนมก็ได้หลายอย่างค่ะ ทำขนมกล้วยได้หลายอย่าง ทุกอย่างทำได้ค่ะ จากกล้วย แปรรูป ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่ง ไม่มีสาระแต่มีประโยชน์ค่ะ การกินกล้วยมีประโยชน์นะคะ เด็กอ่อนก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็กินดี คนแก่ก็กินหลอย <laughs> คนแก่ก็กินอร่อยกินมันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครกินแต่ยายหนึ่งยังชอบอยู่ค่ะ เพราะตอนเด็กๆยายหนึ่งชอบกินกล้วยต้ม แก่แล้วก็ยังกินกล้วยต้มค่ะ เพราะยายหนึ่งชอบของกล้วยๆ โอ้ ร้อนๆๆๆ กินไปค่ะ ดู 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 น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆค่ะ น่ากินไหมคะ นี่แหละต้มสุกแล้วยายหนึ่งก็มากินค่ะ มากิน กินไปนำฟ้อนไปนำตามภาษายายหนึ่งนี่แหละค่ะ เราจะเนาะ ยายหนึ่งต้มกล้วยน้ำว้า เพื่อนๆเคยกินไหมคะ แต่ยายหนึ่งชอบนะคะ มันก็ อร่อยในการกินของยายหนึ่งค่ะ เพราะยายหนึ่งชอบ ยายหนึ่งก็เอามา ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่ง ไม่มีสาระแต่มีประโยชน์ค่ะ การกินกล้วยมีประโยชน์นะคะ เด็กอ่อนก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็กินดี คนแก่ก็ไป ยายหนึ่งจะมากินให้ดู วันนี้มาแบบกล้วยกล้วยค่ะเพื่อนๆจ้า มากินกล้วยต้มค่ะ กล้วยพอทำท่าจะเหลือง ทำท่าจะมาแบ่งปันเอามาบอกเพื่อนๆว่ากินกล้วยมีประโยชน์ รสชาติก็อร่อยหวาน ลูกสุกก็จะหอมหวานอร่อยค่ะ เอามาต้มกินหลอย <laughs> คนแก่ก็กินอร่อยกินมันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปต้มเลยค่ะ วิธีต้มก็ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ใส่น้ำก็ต้มเลยค่ะ ใส่เกลือไปเนาะ ยายหนึ่งต้มกล้วยน้ำว้า เพื่อนๆเคยกินไหมคะ แต่ยายหนึ่งชอบนะคะ มันก็อร่อยในการกิน